สวัสดีครับ ปกป้องนะครับไพรัช คุ้มวันนะครับ เป็นผู้กำกับเรื่องแม่ซื้อนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทำหนังเรื่องสยามสแควร์มาเมื่อปี 2017 นะครับ แล้วก็มีซีรีส์ Girl from Nowhere นะครับทั้ง2ซีซั่นเลยครับ ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าปกติอะเวลาว่างๆอะฮะก็จะชอบนั่งคิดไอเดียไปเรื่อยอยู่ละแล้วก็โดยส่วนมากอะไอเดียจะเป็นสยองขวัญเพราะรู้สึกว่าหนึ่งสนุกหมายถึงสนุกเราเองนะครับสองก็คือรู้สึกว่ามันแอบสอดแทรกประเด็นบางอย่างที่เราอยากพูดได้ค่อนข้าง ไม่ยัดเยียดมากหมายถึงว่า คนดูจะดูเป็นหนังสยองขวัญก็ได้หรือว่าถ้ารู้สึกว่า สนุกกับการนั่งถอดรหัสในเรื่องก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยจะชอบ develop อะไรทางนี้เนาะทีนี้เราก็ ตั้งต้นจากการอยากทำหนังผีที่มันได้กลิ่นและบรรยากาศที่มันเป็นไทย folk horror แล้วกัน เพราะมันไม่ค่อยมีมานานละก็นึกถึงหนังต้นแบบอย่างนางนาคหรือว่าเป็นชู้กับผีอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยมานั่งเลือกดูว่ามีผีตนไหน ในไทยบ้างที่ยังไม่เคยถูกทำเป็นหนังแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีเหมือนกันที่กลายเป็นว่า เรื่องแม่ซื้อยังไม่เคยถูกทำทั้งเป็นหนังสั้นหรือว่าหนังยาวเลยอะไรเงี้ยก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่า โดยพื้นเพคนรู้จัก ผีตนเนี้ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยมีใครแบบเห็นตำนานของเขาอะไรเงี้ยครับ
แล้วพล็อตกับตัวแม่ซื้อเนี่ยมาก่อนกัน
จริงๆเหมือนเราคิดเบสอยู่บนตัวผีก่อนแล้วเราค่อยคิดเรื่องมา support มันนะฮะหมายถึงว่าไอเดียของผีแม่ซื้อคือผีที่มา ดูแลปกปักรักษาเด็กอะไรเงี้ยทีนี้เราก็เลยอยากทำไอเดียที่มัน เหมือนลอง twist การดูแลปกปักรักษาของเขาให้มันดูน่ากลัวขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรื่องมันก็เลยตามมาจากไอเดียที่เราตีได้อะไรเงี้ยครับ จริงๆต้องบอกว่าอยากทำหนังอยู่แล้วครับแต่ว่าหมายถึงว่าหนังเรื่องนึงกว่าจะขายโปรเจกต์ผ่านหรืออะไรเงี้ยมันใช้เวลานานเหมือนกันอย่างแม่ซื้อจริงๆผมเริ่ม develop กันตั้งแต่ช่วงโควิดคือช่วงนั้นนะว่างแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะปกติทุกคนก็แบบอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรแล้วก็นั่งเขียนบทไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีโชคดีที่พี่วิสิตซึ่งตอนนั้นยังอยู่ที่ Transformation อ่ะแกสนใจ ก็เลยลองเรียกไปคุยแล้วก็ develop ด้วยกันอะไรเงี้ยฮะก็จริงๆก็ตอนแรกก็จะเป็นหนังที่ฉายโรงนี่แหละฮะแต่ว่า ทาง Prime Video อ่ะเข้ามาอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่า เราก็จาก develop กับทาง Transformation เสร็จเราก็มา develop ต่อกับทาง Prime Video ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคิดว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะมันน่าจะเป็นเรื่องความ ผมว่ามันมีเรื่องไทยโฟก และเรื่องผีไทยแต่ว่าในขณะเดียวกันตัวผีตัวนี้มันค่อนข้าง มี linkage กับความเป็นสากลละกันคือหมายถึงว่า มันเชื่อมโยงกับเรื่องความเชื่อเรื่อง Guardian Angel ของทางฝั่งคริสต์ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าฝรั่งดูก็น่าจะเข้าใจง่ายด้วยอะไรเงี้ยครับ จริงๆรู้สึกว่าเขาเป็น partner ที่ดีมากๆกับผมในฐานะที่เป็นคนทำงานเนาะหมายถึงว่าเราจะได้ suggestion ที่รู้สึกว่า มีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าตั้งแต่ part ที่เป็นกระบวนการของบทละจนกระทั่ง ในช่วงเวลาที่ถ่ายหรือว่าเราตัดต่อหนังอะ ก็ หมายถึงบางมุมคือพอเราอยู่กับมันนานบางทีเราก็จะอาจจะมองข้ามบางจุดที่เป็นรายละเอียดซึ่งพอเขาเป็น fresh eye ด้วยแล้วก็มีมุมมองของความเป็นสากล เข้ามาให้อะมันก็รู้สึกว่ามันก็สามารถ develop ไปเป็นทางนี้ได้ด้วยนี่หว่าก็รู้สึกว่าเป็น partner ที่เรารู้สึกอุ่นใจด้วยที่เราได้ทำงานกับเขาอะครับ
แสดงว่าหนังเรื่องนี้มีความเป็นตะวันตกมากขึ้น
ผมคิดว่า ด้วยสไตล์ตัวเองอ่ะมันมีกลิ่นนั้นอยู่แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็หยิบเรื่องที่มันค่อนข้างจะไทยมากๆมาเล่าให้มันผสมกันดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆจริงๆตอนแรกอ่ะไม่ได้เล็งใบปอไว้เลยนะฮะแต่ว่าพอน้องมา audition มา cast แล้วก็รู้สึกว่าสนใจใบปอมากใบปอเป็นคนหน้า cinematic มากหมายถึงว่าแค่ยืนอยู่เฉยๆแล้วเราเลือกมุมถ่ายที่ไม่เหมือนกันอ่ะเขาก็สามารถดูเป็นคนละคนได้เลยซึ่งมันค่อนข้างสอดคล้องกับตัวละครอิงขวัญที่อยู่ในเรื่องนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันที่ได้เอาน้องอ่ะมาบิด หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เขาจะรับบทที่มันค่อนข้างเฮลหรือว่าสดใส แต่ว่าเราอ่ะบิดเป็นอีกโทนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็ได้ explore น้องเหมือนกันน้องก็ได้ explore ตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยครับส่วนเพิร์ธ เป็นคนที่เราได้มานาทีจะเรียกว่านาทีสุดท้ายของการ cast เลยก็ได้หมายถึงว่าเรามีภาพนี้แหละ อยู่ตอนที่เราเขียนตัวละครเอม ว่ามันจะต้องเป็นคนก้าวร้าวแต่ว่ามันมีแววตาของความน่าสงสารอยู่อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าหาไม่เจอหาตัวละครนี้ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยบวกกับความที่ผมไม่ค่อยได้ดูละครด้วยคือน้องเพิร์ธอะเขาเล่นละครอยู่ช่องวันอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยดูก็เลยไม่รู้จักจนกระทั่งมีพี่คนหนึ่งแนะนำว่าเอ้ยลองน้องคนนี้ดูไหมอะไรเงี้ยแล้วก็พอมา cast แล้วก็ใช่จริงๆครับ ส่วนจ้ำอ่ะเรารู้สึกว่าในเรื่องนี้มันต้องการบท ตัวละครผู้ชายที่ค่อนข้าง ผมเรียกว่าไงดีล่ะไม่มีดูไม่มีพิษมีภัยแล้วก็มีความใสมีความเป็นโอเอซิสของ เหล่าเด็กผู้หญิงที่มัน เขาเรียกมันผ่านคดีต่างๆมาจริงๆเด็กผู้หญิงในเรื่องมันมีความ dark มากอะไรเงี้ยต้องการให้ตัวละครจ้ำมันเป็นเหมือนเป็นจุดพักรถของ ตัวละคร สาวๆในเรื่องอะฮะทีนี้มันก็จะ มีทั้งความใส และความจะเรียกว่าใสจนมัน naive เลยก็ได้หมายถึงว่า ซึ่งไอ้ความใสของมันมันก็ดันไปสร้างให้มันเกิดปัญหาขึ้นต่อไปในเรื่องอะไรเงี้ยครับ ซึ่งจำเป็นคนสำหรับผม จำเป็นคนที่ผมในฐานะเป็นผู้ชายอยู่กับจำแล้วผมก็รู้สึกว่า มันมีออร่าของความเป็น gentleman มากๆจริงๆอะไรเงี้ยครับ จริงๆตอนแรกอ่ะเดี๋ยวเล่าเท้าความตอนที่ develop ไปแล้วจริงๆตอนแรกอ่ะตั้งใจเขียนเรื่องแค่ว่าให้มัน trap อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งให้มันไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยฮะจนกระทั่งเราเจอ research อันนึงมันเป็น ตั้งแต่เจอเรื่องตะลุเตาละตะลุเตาเป็นคุกที่เอาไว้ขังนักโทษทางการเมืองอะไรเงี้ยก็รู้สึก ได้เปล่าวะหรือมันยังไกลตัวอยู่จนกระทั่งเจอ research อันนึงคือเดิมทีมันเคยมีพระราชวังตากอากาศของรัชกาลที่5ครับอยู่ที่เกาะสีชังแล้วก็ในช่วงเวลาหนึ่งมันเคยถูกปรับพื้นที่เป็นโรงเรียนดัดสันดานด้วยก็เลยมันมี setting แบบนี้อยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราน่าหยิบมาใช้เพราะว่ารู้สึกว่า area ในการ trap มันกว้างขึ้นด้วยแล้วก็มันเอื้อให้เราสร้าง scene ได้หลายๆแบบอะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันอะไอการอยู่บนเกาะ ที่มัน isolate จากโลกอะมันก็ดูจะส่งเสริมให้ตัวละครอะdevelop ได้ในทิศทางที่มันต่างๆกันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกอันนี้เนาะแต่ว่า ในกระบวนการสร้างมันต้อง ประกอบ ภูมิศาสตร์หลายๆจุดเข้าด้วยกันฮะเช่นหน้าโรงเรียน เป็นที่หนึ่งหลังโรงเรียนเป็นที่หนึ่งหรือทางเดินยาวๆที่เห็นในตัวอย่างก็เป็นอีกที่นึงหรือบางอย่างก็ต้อง เซตขึ้นมาทั้งหมดอะไรเงี้ยเพื่อสร้าง ให้มันอยู่บนโลกที่มันเกิดขึ้นจริงได้ในเรื่องอะไรเงี้ยครับก็ผมว่ามีประมาณแบบ 7-8 ที่ที่มันมาผสมกันนะครับ
มีความยากง่ายไหมครับ
มันยากตรงเรา จะเชื่อมโลกยังไงให้มันรู้สึกว่า มันอยู่บนเกาะนี้จริงๆแล้วก็เราเชื่อจริงๆอะไรเงี้ยฮะก็จุดเริ่มต้นผมอ่ะ เหมือนผมหาเกาะ ผมหาเกาะที่มันมีขนาดเล็กๆก่อน แล้วโชคดีพอดีเราได้เกาะที่เป็นต้นแบบและแต่ว่าบนเกาะนั้นไม่มีอะไรเลยนะก็คืออย่างน้อยเราได้หน้าตาของภาพใหญ่ๆมาแล้วว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเราค่อยมาไล่ดูว่าอย่างหน้าโรงเรียนสถาปัตย์ของหน้าโรงเรียนเราได้ที่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนค่อยๆค่อยๆต่อทีละจุดพอเราได้ข้างหน้าละเราก็จะรู้แล้วว่าข้างในมัน ควรมีงานออกแบบที่มันเป็นแบบเดียวกันอะไรเงี้ยครับ จริงๆส่วนตัวผมชอบทำงานกับเด็กๆอยู่แล้วเพราะว่า ชอบคุยหมายถึงว่าเราก็อยาก อัปเดตชีวิตหมายถึงว่าจริงๆชอบเป็นคนชวนคุยว่าแบบเจอใบปอเจอเพิร์ธอะไรเงี้ยถามว่าแบบเล่นอันนี้เป็นรู้สึกยังไง มีจุดไหนที่รู้สึก ไม่ไปกับตัวละครไหมอะไรเงี้ยฮะก็รู้สึกว่ามันได้เป็นการ แลกเปลี่ยนกันระหว่าง generation ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยพอรู้ตัวอีกทีก็คือแบบแก่กว่าน้องๆไปเยอะแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าถามว่ายากตรงไหนอาจจะเป็นการ ความยากคือทำให้น้องๆรู้สึกว่าเรา เป็นหนึ่งในเพื่อนของเขาอะไรเงี้ยฮะให้เขารู้สึกว่าไม่ได้แบบ เกรงใจที่แบบนี่พี่คนนี้เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยอยากทำงานแบบมูดที่น้องกล้าแชร์ สิ่งที่เขาคิดอยู่กับตัวละครอะไรเงี้ย
เจนใบบอกับเจนสมัยตอนสมัยอุ้มอิทยาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันมีความต่างเยอะ
จริงๆอาจจะเป็นเรื่อง character แหละแต่ผมว่าโดยวายของความวัยรุ่นน่ะรู้สึกไม่ต่างกันมากแต่ว่าอย่างแก๊งสยามสแควร์ก็จะมีความแบบ ด้วยความมันมีลูกพี่เป็นผู้ชายมีเบสณัฐสิทธิ์มีเอิร์ธอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีความแบบ เฮฮามากกว่ากลุ่มนี้แต่กลุ่มนี้จะมีความเงียบกว่าแต่ว่าในความเงียบของเขามันก็จะมีความแบบเขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างตัวละครกันเองหรือว่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องรุ่นแต่เป็นเรื่อง character ของเขามากกว่าที่แบบแต่ละคนอาจจะเป็นไม่ได้เป็นคนพูดเยอะอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวผมเลยจริงๆผมเป็นคนชอบหนังผีหลากหลายสไตล์มากฮะเอาแบบดูแบบ ถอดสมองแล้วแบบสนุก แบบ Drag Me to Hell ก็ชอบหรือว่าหนังที่ มันสืบเสาะเข้าไปในจิตใจคนแบบนี้ก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวไม่ได้มีแบบไหนที่รู้สึกว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าอยู่ที่ว่า เราทำหมายถึงว่าในโหมดของการทำงานของเราอะเราทำไมเราถึงเลือกทำเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่มันดึงดูดเราให้ทำไมเราต้องแบบเสียเวลาหลายปีเพื่อแบบเขียนเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้ากับ แม่ซื้อเองเรารู้สึกว่าเรา ได้สอดแทรกเรื่องที่เราอยากพูดลงไป แล้วมันเป็นเรื่องที่ เรารู้สึกว่าถ้าไปทำในแนวอื่นมันอาจจะยัดเยียดอะแต่พอมันมาอยู่ในแพ็กเกจหนังผีอะมันดูไปกับมันได้ดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า ในความ ชอบหนังผีของเราอาจจะเป็นอะไรอย่างนั้นมั้งหมายถึงว่าได้เล่าเรื่องผีด้วยและได้ ใส่อะไรบางอย่างให้มันกลายเป็นผีเนี่ยไปอยู่ในหนังอะไรเงี้ยครับ หนังดีที่ไม่กล้าดูซ้ำ ผมนึกถึง Funny Game แล้วกันครับเวอร์ชันแรกเลยเวอร์ชันเยอรมันคือแล้วก็เห็นเขารีเมคตัวเองด้วยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่า พอแล้วมึงทำร้ายจิตใจกูรุนแรงเหลือเกินกูไม่ดูละ <laughs> แล้วก็ไม่เคยหยิบรู้ว่ามันเป็นแบบหนังขึ้นหิ้งแต่ว่าไม่หยิบมาดูอีกเลยครับ
ท้ายนี้อยากให้ปกป้องพูดถึงว่าแม่ซื้อมันต่างจากเรื่องอื่นยังไงแล้วก็ฝากครับ
ก็ ฝากติดตามหนังเรื่องแม่ซื้อด้วยแล้วกันนะครับ ทาง Prime Video นะครับ 23 ตุลานี้ ก็รู้สึกว่า น่าจะเป็น หนังผีที่ ผมอยากพาทุกคนกลับไปสู่ หนังผีแบบ ที่มัน lead ด้วยบรรยากาศ ก่อนที่จะเป็น ผี jump scare อะไรเงี้ยคือไม่ได้บอกว่า jump scare ไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าเราอยากให้ ตำนานนี้มันถูกเล่าด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกเหมือนมีคุณยาย เล่าเรื่องผีให้ฟังในมุ้งอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็น กลิ่นที่เรา ไม่ได้กลิ่นเนี้ยมานานเหมือนกันกับหนังไทยอะไรเงี้ยครับก็ฝากหนังด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
แล้วครูก็ได้ยินเสียงมันเหมือนกันใช่ไหมคะ เสียง
3 วันลูกผี 4 วันลูกคน
คุณพาเราออกไปจากที่นี่ได้ไหม
กูรอวันนี้มานานละ วันที่จะเอาคืนมึงให้สาสม
ไผอยากล่าได้เลือด แม่จะเอาฮื้อตาย